รมะ เป็นสภาพสอง นะ ธรรมะเป็น static กรรมะเป็น dynamic เราจัดการกรรมแล้วก็เอามาตั้งไว้ทรงไว้ เป็นฐานได้ สั่งสมสภาพคู่ไป static dynamic static dynamic ทำทำขึ้นไป ให้มันเกิดผลฆ่ากิเลสให้ได้ดับกิเลสให้ได้ทำพีชะนิยามให้ได้และทำพีชะให้เป็นอุตุนิยามให้ได้ ตั้งแต่สภาพเราเป็นๆอยู่นี่ โลกหยาบ ที่มันปรุงแต่งมาเราก็เอามาเรียน ตั้งแต่โลกอบาย โลกกาม ก็เยอะแยะมากมายตัวอย่างทำได้จนกระทั่งเด็ดขาด อบายไม่เกิดอีกที่จะเป็นโลกให้แก่เรา กามมาภพหรือกามโลก ก็ไม่เกิดอีกที่จะ เป็นพิษเป็นภัยเป็นอะไรให้แก่เรา จบ หรือข้างในรูปภพ ก็ฆ่าอีกกิเลส หมดอีกเหลืออรูปภพฆ่าอีก แบ่งสั้นๆไว้สองสาม ลำดับเท่านี้เอง แต่มันก็มีละเอียดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขา ดูของตัวเอง จัดการของตัวเองเรียบร้อย นะ กายนี่คือนิวเคลียสจากหนังสือคนจะมีธรรมะได้อย่างไรเล่มหนึ่งหน้าสองร้อยหกสิบหก เนาะไปเปิดดูทวนอ่านไปตรงนั้น นะมีคนที่เขาได้ตรงนี้ดีนะเราจะเข้าใจได้อย่างเขาไหม เข้าใจได้อย่างคุณ ฟ้าเจือศีลไหม เล่มหนึ่งนะมันได้รวบรวมเอาไว้จะคุณจะจะมีธรรมะอย่างไรละตอนนี้สามเล่มแล้ว น่าจะออกเล่มที่สี่ เพราะมันมีทั้งสี่เล่มส่วนบุญนี่เปิดยุคบุญนิยมมีแค่สามเล่มหมดแล้วรวบรวมแล้วจบ ส่วน ธรรมะ คนจะมีธรรมะได้อย่างไรมันมีทั้งสี่เล่ม มุมมองที่หนึ่งนะคุณ ฟ้าเจือศิลแบ่งเป็นสี่มุมมอง มุมมองที่หนึ่งทำให้เห็นชัดขึ้น ทำให้เห็นชัดขึ้นเมื่อกายคือนิวเคลียส